สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F วันนี้จะมาชวนทำขนมเข่งกันนะคะ ขนมเข่งหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เราจะทำไหว้หรือว่าทำขายก็ได้นะคะ ส่วนผสมของเราวันนี้ใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราใช้ชั่งเอาค่ะ แป้งข้าวเหนียวสองขีด แล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยเราใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็สองขีด ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าจะลดน้ำตาลทรายลงหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าคนต้องการหวานน้อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำ น้ำใช้หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็นวดแป้งก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยเติมน้ำให้เป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราลืมถ่ายตอนนวดแป้งนะคะ คือใส่น้ำทีละน้อยทีละน้อยแล้วนวดนะคะ ให้แป้งมันเนียนก่อนแล้วค่อยเติมน้ำให้เหลวแบบนี้ แล้วเราก็เช็คแป้งนะคะ แป้งที่ใช้ได้กำลังดีคือจะต้องเหนียวยืดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทากระทงนะคะ กระทงนี่เราใช้กระทงกระดาษนะคะ ทาน้ำมันแต่แล้วก็มาชั่ง แล้วก็ใส่แป้ง แล้วใส่แป้งปริมาณแปดสิบ แปดสิบกรัมนะคะ ก็ชั่งทุกกระทงเลยค่ะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ เอากระทงวางแล้วให้กดกิโล แล้วก็ค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ตอนขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ เราต้องใส่ให้มันเท่ากันออกมาจะได้สวยงามค่ะ ไม่อย่างนั้นน้อยไปแป้งเราก็จะบาง ถ้าเกิดว่าใส่เยอะไปแป้งเราก็จะหนานะคะ พอเราใส่ครบหมดแล้ว เราก็ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะ ให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาแป้งที่เราใส่กระทงไว้แล้ว แล้วก็มาวางใส่ซึ้งค่ะ พอวางจนครบแล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สี่สิบห้า นาทีเราก็มาเปิด ขนมของเราก็จะฟูเต็มเข่งเลยนะคะ อันนี้มันร้อนเราก็ต้องใช้ที่คีบปิดไฟก่อนนะคะ ควันจะได้ลดลง ถ้าเกิดว่าเราจะนึ่งกระทะต่อไปเราก็ไม่ต้องปิดไฟ เราก็ยกซึ้งอันนี้ออกมาก่อน นี่เราก็ใช้ที่คีบคีบออกมานะคะ แล้วเราก็หยิบกระทงกระดาษออกจากรองที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ ยกออกแบบนี้จนหมดค่ะ เสร็จแล้วก็มาผึ่งให้ความร้อนลดลงหน่อยนะคะ แล้วเราก็ตัดตัดขอบกระดาษส่วนที่เกินออกนะคะ ใช้กรรไกรตัด ขั้นตอนนี้พอเป็นขนมสุกแล้วนี่เวลาเราจับไม่เราต้องใส่ถุงมือหน่อยนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ เราก็ทำไปอย่างนี้จนครบนะคะ อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งค่ะ เราก็เลยทำแค่ตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ สูตรนี้ จริงๆเราก็สามารถเพิ่มแป้งได้ถ้าเกิดว่าทำเยอะนะคะ แป้งครึ่งกิโลก็น้ำตาลทรายครึ่งกิโล หรือแป้งหนึ่งกิโล น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล หรือน้ำตาลทรายแปดขีดได้เลยค่ะ หลังจากพอเย็นลงมาหน่อยนึง แต่ไม่ต้องเย็นเลยนะคะ แค่อุ่นๆ แล้วก็มาเอาสีแดงมาแต้มแต้มที่หน้านะคะ ทำจนครบแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ของเราก็จะได้ขนมเข่งออกมาหน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากระทงจะเป็นเชื้อราที่เป็นกระทงใบตองนะคะ เราใช้กระทงที่เป็นกระทงกระดาษสำหรับใส่ขนมนะคะ ด้านในก็เป็นเคลือบพลาสติกนี่ค่ะ แล้วก็จะแกะง่ายร่อนไม่ติดกระทงนะคะ ขนมเราก็จะเหนียวนุ่ม ลองแกะให้ดูนะคะ แกะง่ายค่ะ แค่เอากระดาษด้านข้างๆออก แล้วก็เอามือหยิบออกมาได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ติดกระทงเลยค่ะ น่ารับประทานไหมคะ แล้วก็เหนียวยืดแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ